เกียรนะคะท่าพระหลวงมงคลนะคะท่านพระหลวงอิเทพอวดลึกนะครับผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่งที่สุดนะครับในตําบลของเรานะครับท่านไปทดสอบอย่างไม่ครบครับขอยกครับนะท่านพระหลวงสุนทรจันทโกนะครับท่านพระหลวงสุนทรหมูส่อทำไม่หลวงนะคะหมูสิบหกนะคะ ใส่หน้ากากล้วก็จําไม่ได้ครับน้าเราจะต้องเล็งกันนิดหนึ่งเออถ้าถ้าใส่แมสท่านใช้ประเสริฐครับน้ท่านใช้ประเสริฐที่ไม่ทันสมัยเอ้ยไม่ใช่ไม่ทันสมัยนะท่านทันสมัยมากค่ะเป็นเพราะท่านเปิดไลน์ท่านเปิดไลน์ในกลุ่มในกลุ่มหมู่บ้านของท่านเลยครับน้มีเรื่องร้องเรียนนี่ร้องเรียนได้ที่พ่อหลวงเลยโอ้โหน้าท่านปประเสริฐท่านไม่หลวงนะครับไม่หลวงเราจะเรียกพ่อหลวงแล้วไม่หลวงก็ต้องเรียกต้เขาเรียกพ่อหลวงเนาะ พ่อหลวงเนาะผู้ใหญ่บ้านอย่างนี้เนาะเออแต่จะไปเป็นผู้หญิงอ่ะแม่หลวงก็ไม่ใช่อ่ะเออไม่เป็นไรผู้ใหญ่บ้านถ,ถือว่าอยู่ในตําแหน่งของ<ช>ผู้ใหญ่บ้านนะครับนะเ<ม>อาละครับคิดว่าได้เวลาอันสมควรขอเรียนเชิญท่านกำนันกิ่งทองศรีทิวงนะคะได้กล่าวต้อนรับนะคะท่านประธานในพิธีในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะเรียนะ ท่านทรงสีองคขัอาวชัยทนระวงอารองนายกองค์การบหารส่วนจังหวัดเชียงรายกระผมนายกิงทองสีที่องค์กำนันตบลญเฮยศักในฐานะคณะกรรมการจัดงานและตัวแทนประชาชนตบลญเฮยศักขอต้อนรับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันลำยกระท้อนของดีตบลญเฮยศัก ประจำปี2565ในวันนี้การจัดงานวันลำไย,ยกระท้อนของดีสมบ,บูรห้วยสักในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมผลผลิตทางการเกรรษตรผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนและเพื่อประชาะสัมพันธ์ให้แหงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปการจัดงานในครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือและมีส่วนร่วมของชุมชนผู้นำหมู่บ้าน ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและในโอกาสที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานและมาเยือนตำบลให้สัตว์ในครั้งนี้หากรืจสิ้นพิธีเปิดงานและมีช่วงเวลาว่างขอ,งของเชิญแวะชมบูธเทศกาลการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์สินค้าโอทอปชมการประกวดแข่งขัน พร้อมท,ทั้งพบปะพี่น้องประชาชนชาวตะบนให้จับและผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กระผมในานามชาวตะบนให้จับขอต้อนรับท่านทรงสีของขัรองนายกงค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายด้วยความยินดียิ่งขอบคุณครับขอเสียงปรบมือต้อนรับและขอบคุณนะครับท่านรองประธานของ ท,ท่านประธานของเรานะครับนะท่านรองศกศีคมขำนะครับท่าน,านรองนาะนะยกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะคะ,อะตอนนี้เขาเสียงปรบมือให้กับทางผู้นํานะคะทั้ง30ิเอดหมู่บ้านด้วยนะคะขอขอบคุณนะ,ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราจะชมการแสดงชุดแรกนะคะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะท่านอาจารย์วิเชียรตอนนี้การแสดงจากโรงเรียนห้วยศักดิ์วิทยาคมนะคะชุดแรกนะคะ ตอนนี้เราจะให้ในส่วนของแขกผู้มีเกียรตินะคะรวมไปถึงอาท่านประธานนะคะได้จิบน้ำนะคะน้ำชากาแฟนะคะสักครู่หนึ่งนะคะพร้อมกับชมการแสดงชุดแรกนะคะของอโรงเรียนห้วยสัก์วิทยาคมนะคะ